พลังบุญใหญ่พลังบารมีหนึ่งปีมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมงานทำบุญเททองหล่อพระพระพุทธนาคินวชิรานุรักษ์หรือหลวงพ่อนาคสมหวังและทอดมหากฐินสามัคคีณวัดป่าสุมังคโลบ้านห้วยผักขะตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาตั้งองค์กฐินณวัดป่าสุมังคโลพร้อมเปิดรับบริจาคทำบุญบูชาทองเหลืองเพื่อนำไปหล่อพระหลวงพ่อนาคสมหวังเวลา สิบห้านาฬิกาเปิดลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์เวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาพระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเริ่มพิธีเททองหล่อพระเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาฟังเทศจากพระนักเทศชื่อดังหลายรูปตลอดคืน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแห่องค์มหากฐินสามัคคีเวลา สิบนาฬิกาพิธีทอดถวายองค์มหากฐินสามัคคีในงานครั้งนี้ทางวัดมีวัตถุมงคลแจกให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านวัตถุมงคลผ่านการปลุกเสกจากเกจิชื่อดังอาทิหลวงปู่มหาศิลาอาจารย์สุริยันอาจารย์ต้อมหลวงปู่หนุน สนใจติดต่อทำบุญหรือจองเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่พระอาจารย์เด่นโชคสุมังคโลเจ้าอาวาสวัดป่าสุมังคโลโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า หก แปด ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า หก แปด ห้า หก โอกาสนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสายบุญทุกท่านมาร่วมบุญเททองหล่อพระพระพุทธนาคินวชิรานุรักษ์หรือหลวงพ่อนาคสมหวังและทอดมหากฐินสามัคคีณวัดป่าสุมังคโลบ้านห้วยผักขะตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้บุญใหญ่แห่งปีหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวทอดมหากฐินอิ่มใจทั้งใกล้ไกลไม่ควรพลาด